ครับ สวัสดีครับ มาเจอกับน้องเจลอีกแล้วนะครับ วันนี้ น้องเจลจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัว น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ของตัวรถตัดหญ้า ATEX KARIBAO นะครับ ครับของตัวรถ ATEX KARIBAO นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกจะใช้ตัวที่ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ อ่ะ เอ๊ะบางคนยังสงสัยว่าทำไม ใช้เหมือนกับตัวน้ำมันเครื่องของรถยนต์เลย ถูกต้องนะครับ อันนี้จะใช้เบอร์เดียวกับน้ำมัน เครื่องรถยนต์นะครับ เพราะว่าทางญี่ปุ่นเขาได้กำหนดมาแล้วครับว่าของรถตัดหญ้าของเราเนี่ยสามารถใช้ตัวน้ำมัน เครื่องของรถยนต์ได้ดีเซลได้ โดยใช้ใน ในปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าใส่น้ำมันไฮดรอลิกโดยตรงของ อาทางบ้านเรานะครับ น้ำมันมันจะหนืดกว่า แต่ตอนนี้มันจะหนืดน้อยกว่า แล้วก็ รักษาตัวระบบส่งกำลังเราดีขึ้นนะครับ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับไอ ตัวน้ำมัน ดีเซลก็สามารถใส่ตัวในตัวไฮดรอลิกได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหากับตัวรถสามารถใช้งานได้ปกตินะครับทำให้รถของคุณลูกค้า มีกำลังแรงขึ้น นะครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเครื่องตัวรถนะครับ ก็ใส่อยู่รถตัดหญ้า ขับเคลื่อนสองล้อใส่อยู่ประมาณครึ่งลิตร นะครับ แล้วก็รถ ตัดหญ้าขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ จะใส่อยู่ประมาณสี่ลิตร ก็คือสี่ขวดตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยนทุกๆสองร้อยชั่วโมงนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยว่า ไอตัว น้ำมันเครื่อง รถกระบะจะใส่กับรถตัดหญ้าได้หรือไม่สามารถใส่ได้ครับ อันนี้ทางบริษัทเรารับประกันนะครับ ถ้าลูกค้าสงสัยตรงไหนก็สามารถ สอบถามรายละเอียดที่บริษัทได้เลยนะครับ บ๊ายบาย